แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมตกรางวัลให้กับผู้จัดการทีมโอเลกุน่าโซชาด้วยสัญญาฉบับใหม่ ฝันค่าจ้างก้อนโต สิบ ล้านปอนด์ต่อปี ตอบแทนส่งบอลที่พัฒนาขึ้นอย่างมีทิศทาง โดยไม่สนว่าตู้โชว์ใต้ถุนโอลด์แทฟฟอร์ดในยุคของโอเลกุน่าโซชาจะยังคงว่างเปล่า รายงานจากเดอะมิเรอร์ เรื่องสัญญาฉบับปัจจุบันของโอเล่เหลือถึงแค่จบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จัดว่าสั้นเกินไปสำหรับโปรเจกต์ระยะยาววางรากฐานให้แก่ทีมและทวงคืนอัตลักษณ์ความเป็นแมนยูไนเต็ด ดังนั้นผู้บริหารระดับสูงเอ็ดวูดเวิร์ดพร้อมอนุมัติสัญญาใหม่แก่บอสวัย สี่สิบแปด ปีภายในเดือนหน้า โดยไม่แคร์ว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีแชมป์ยูโรปาลีกติดมือหรือไม่ สำหรับระยะเวลาผูกมัดในดีลใหม่ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจน แต่คาดว่าอย่างน้อยก็จบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ส่วนตัวเลขค่าจ้างรวม สามสิบ ล้านปอนด์นั้น ก็รวมโบนัสทุกอย่างแล้ว อันหนึ่ง ผู้จัดการทีมค่าจ้างแพงที่สุดของวงการลูกหนังโลกปัจจุบันคือ เป๊ป กวาร์ดิโอลา ผู้จัดการทีมแมนซิตี้ที่ได้ปีละ ยี่สิบ ล้านปอนด์ โอเลกุน่าโซชาต่อสายตรงไปคุยกับเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นประจำ หวังกระชากมาร่วมทัพแมนยูไนเต็ดให้ได้ในซัมเมอร์ จากรายงานของอาร์ต ดาวยิงชาวนอร์เวย์มีโอกาสสูงมากที่จะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ โดยได้รับความสนใจจากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นแมนยูไนเต็ด แมนซิตี้ เชลซี และเรอัลมาดริด และด้วยความที่ร่วมงานกันที่โม โซชาจึงหวังใช้ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับกองหน้ารายนี้ในการโน้มน้าวใจให้มาเป็นพวกเดียวกันในซัมเมอร์หน้า ด้วยการโทรไปคุยตลอด หัวหอกวัย ยี่สิบ ปี โชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องในซีซั่นนี้ หลังกดไปแล้ว สามสิบเก้า ประตูใน สามสิบหก นัดให้กับสโมสรและทีมชาติ ยูเวนตุสทีมแกร่งแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาตั้งค่าหัวของคริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของทีมไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ในการซื้อขายตลาดซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจาก Sky Sports โรนัลโดได้รับค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับปัจจุบันกับไอ้มาลายอยู่ที่ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ฤดูกาลหน้า โรนัลโดเพิ่งตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากยูเว่ต้องการเซฟค่าใช้จ่ายมหาศาลที่พวกเขาต้องจ่ายให้กับโรนัลโดท่ามกลางวิกฤตการเงินเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์แมง และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสามสโมสรที่มีข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะเจ้าของบัลลงดอร์ห้าสมัย โดยเจ้าตัวได้ออกมาสัมภาษณ์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า หากเลือกได้เขาอยากกลับไปเล่นที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมากกว่า อย่างไรก็ตาม อันเดร ปิโลนายใหญ่ของทัพเบียงโคเนรี่ได้ออกมาพูดถึงข่าวการย้ายทีมของโรนัลโดว่าเขาไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ โดยเชื่อว่านักเตะกำลังมีความสุขกับการเล่นให้กับยูเว่และขอโฟกัสไปที่การทำงานในปีนี้ให้ดีที่สุดเสียก่อน เจสซี่ ลินการ์ดตัวรุกมหาเทพที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันแล้วว่ายังคงเค้นฟอร์มที่พีคสุดยอดกว่านี้ออกมาได้แม้ปัจจุบันกำลังร้อนแรงจนฉุดไม่อยู่แล้วก็ตาม ผมรู้สึกว่านักฟุตบอลอาชีพควรได้รับโอกาสพิสูจน์ฝีเท้าด้วยการลงเล่นเต็มฤดูกาลจริงๆสักครั้งเป็นอย่างน้อย แต่ผมเองจนถึงป่านนี้ก็ยังไม่เคยลองทำอะไรแบบนั้นเลย แต่เอาจริงๆผมยังไม่ได้แก่ถึงขนาดจะหมดเวลาทำเรื่องจริงๆแบบนั้นแล้วซะหน่อยเพราะปัจจุบันยังสดใหม่ทั้งร่างกายและจิตใจเหมือนวัยรุ่นอายุ ยี่สิบห้า ปีอยู่เลย ฉะนั้นหากมีโอกาสลงเล่นต่อเนื่องเต็มฤดูกาลแล้วล่ะก็จะเค้นฟอร์มที่พีคสุดยอดกว่านี้ออกมาให้คอลูกหนังโลกได้เห็นแน่นอน สิ่งสำคัญคือต้องพยายามรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้เอาไว้ให้ได้ต่อเนื่องจนจบฤดูกาลปัจจุบันเสียก่อนเพราะมันจะเป็นตัวชี้วัดว่าอนาคตของผมจะลงเอยแบบใด ขอบคุณเวสต์แฮมที่ช่วยให้ผมสามารถเล่นฟุตบอลด้วยความสนุกสนานมีรอยยิ้มบนใบหน้าตลอดเวลาได้อีกครั้งแถมยังไม่ต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดเพราะทั้งหมดคือธรรมชาติจริงๆของลินการ์ดคนนี้เลยแหละ ผมเชื่อว่าหากสถานการณ์ยังดีแบบนี้ไปเรื่อยๆอนาคตต้องสดใสแน่เพราะเมื่อคุณปลอดโปร่งเรื่องไร้กังวลคุณก็จะพร้อมเรียนรู้เรื่องใหม่ๆเพื่อพัฒนาฝีเท้าให้สูงส่งขึ้นได้อีกหลายเท่าเลยทีเดียว ทาฮิตชองแข้งวรคิดของแมนยูไนเต็ดยืนยันว่าอยากขยายสัญญายืมตัวกับคลับบรูซต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลเพราะมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลในลีกเบลเยียมและเชื่อว่าจะยกระดับคุณภาพฝีเท้าให้สูงขึ้นได้ต่อเนื่องจากการแข่งขันจริง ผมเชื่อว่าหากผมได้อยู่ค้าแข่งกับคลับบรูซต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลจะช่วยให้ฟอร์มการเล่นของผมมีความสม่ำเสมอมากขึ้นแต่นั่นคือเรื่องที่เราต้องคุยกันในอนาคต เท่าที่ทราบจนถึงตอนนี้ก็คือสัญญาฉบับปัจจุบันของผมตอนเซ็นย้ายมาไม่ได้ใส่เงื่อนไขเรื่องการซื้อขาดหรือขยายออกไปได้ฉะนั้นจำเป็นจะต้องเดินทางกลับแมนยูไนเต็ดและขอให้คลับบรูซติดต่อเข้ามาใหม่อีกครั้ง อย่างไรก็ตามทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโอเลกุนนาร์โซชาเพราะถ้าเขาเห็นว่าผมสมควรอยู่พัฒนาฝีเท้าหรือรอคอยโอกาสที่อังกฤษก็ต้องยอมรับตามนั้น ผมมีความสุขกับการยืมตัวครั้งนี้มากเบลเยียมเป็นประเทศที่น่าหลงไหลเพราะบรรยากาศมันคล้ายๆกับบ้านเกิดในฮอลแลนด์จนทำให้เชื่อจริงๆว่าสามารถทำผลงานได้ดีตามที่หวังไว้ แต่ด้วยความที่กังวลเรื่องอนาคตตัวเองมากเกินไปก็ทำให้ยากที่จะโฟกัสไปกับการเล่นฟุตบอลได้เต็มๆ มาคารัดฟอร์ดถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษกับต้นสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้ว ทีมชาติอังกฤษมีคิวลงบู๊ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกดวลกับซานมาริโนต่อด้วยเกมกับแอลเบเนียปิดท้ายด้วยเกมกับโปแลนด์ แรดฟอร์ดจึงถูกเรียกติดทีมชาติหนนี้เพราะอาการบาดเจ็บที่เท้าที่ทำให้เขาไม่สามารถเล่นให้กับต้นสังกัดในศึก เอฟ เอ คัพที่พ่ายต่อเลสเตอร์ซิตี้โดยแกเรต เซาเกตเชื่อว่าจะหายทัน อย่างไรก็ตามแรดฟอร์ดได้ขอถอนตัวจากทีมชาติกลับสโมสรเป็นที่เรียบร้อย บูคาโยซาก้าและคลายวอลเกอร์ก็จะหายไม่ทันนัดบู๊กับซานมาริโนทว่ายังไม่ได้ถอนตัวแต่มีโอกาสลุยกับแอลเบเนียและโปแลนด์ เปาตอเรสกองหลังของเบียเรอัลสโมสรแกร่งแห่งลาลิกาสเปนสนใจที่จะย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ตามรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ตอเรสทำผลงานกับเบียเรอัลได้โดดเด่นมาพักหนึ่งแล้ว โดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเขาถึงขั้นเคยมีข่าวกับแมนซิตี้ด้วยซ้ำ ขณะที่ไม่กี่วันก่อนมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ด คิดที่จะดึงเขาไปร่วมทัพเพื่อปรับปรุงเกมรับของทีม ถึงแม้เบียเรอัลจะตั้งค่าฉีกสัญญาตอเรสเอาไว้ที่ หกสิบ ล้านยูโรแต่เป็นที่เชื่อกันว่าเรือดำน้ำสีเหลืองจะพร้อมพิจารณาข้อเสนอในแบบที่ให้เงินน้อยกว่า หกสิบ ล้านยูโรจากทุกทีมถ้าหากมีการแถมนักเตะมาให้พวกเขาด้วย ทางนี้นอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วนั้นว่ากันว่าแมนซิตี้ยังจับตาดูสถานการณ์ของตอเรสอยู่ขณะที่เรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกก็ให้ความสนใจในตัวแข้งวัย ยี่สิบสี่ นี้เช่นกัน พอลอินอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นทีมเก่าให้คว้าเซอร์คิโอ อาเกโรกองหน้าของแมนซิตี้คู่แข่งร่วมเมืองมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ สัญญาของแข้งทีมชาติอาร์เจนตินาจะหมดลงหลังจบซีซั่นซึ่งที่ผ่านมาทางเรือใบสีฟ้ามองว่าปัญหาเรื่องสภาพร่างกายของนักเตะที่บาดเจ็บในช่วงหลังทำให้ทีมไม่มีความมั่นใจที่จะเสนอสัญญาใหม่ ที่ผ่านมาตัวของอาเกโรก็มีข่าวกับบาร์ซ่าอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็มีเชลซีที่สื่อพยายามหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในการดึงตัวไปร่วมทีม ล่าสุดพอลอิน ก็เชียร์ให้ปีศาจแดงดึงกองหน้าวัย สามสิบสอง ปีมาร่วมทีมหากพลาดตัวแฮร์รี่เคนหรือเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ที่เป็นเป้าหมายหลัก ไม่ใช่ว่าแฮร์รี่เคนหรือเออร์ลิงฮาแลนด์จะเป็นเพียงสองคำตอบของแมนยูไนเต็ดสักหน่อย เซอร์คิโอ อาเกโรอาจจะย้ายออกจากแมนซิตี้ทำไมแมนยูจะดึงเขามาร่วมทีมไม่ได้ คุณสามารถมองเห็นถึงมันได้ถ้าเขาต้องการอยู่ในพรีเมียร์ลีกเขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไรถ้าพวกเขาจะติดต่อหาอาเกโร มันสามารถเกิดขึ้นได้ใครจะรู้ คุณต้องตอบคำถามถ้าคุณเป็นแมนยู เพราะคุณไม่มีทางรู้เลย เพราะมันเกิดขึ้นกับเราย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตอนที่ฮาวเวิร์ดวิลกินสันกุนซือของลีดยูไนเต็ดถามเซอร์เล็กเฟอร์กูสันเกี่ยวกับเดนิสเซอร์วิน เฟอร์กี้บอกว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้น และแนะนำให้ลีดขายคันโตน่ามา หลังจากนั้นไม่กี่วันข้อตกลงก็เสร็จสิ้น มันก็เป็นการแค่หว่านชื่อของเฟอร์กี้ออกไปเท่านั้น และคว้าโอกาส ลองเสี่ยงโชค บางทีโอเลกุน่าโซชา น่าจะลองทำกับอัลเกโรในช่วงซัมเมอร์นี้